พบกันเช่นเคยค่ะ เช้านี้นะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยก็คือกะเพราเนื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยกระเทียม วันนี้แม่อ้อยใช้ทั้งกระเทียมไทยกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็พริกนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ1ถ้วยนะคะ ส่วนตัวเนื้อนี่1กิโลนะคะแม่อ้อยหมักเรียบร้อยนะคะ สัดส่วนที่แม่อ้อยหมักเนื้อก็จะมี แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนซีอิ๊วขาว2ช้อน ไข่ไก่1ฟองนะคะ น้ำมันงา1ช้อน น้ำตาล1ช้อนค่ะ เป็นช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะเพราค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ ความเผ็ดนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ โอเค น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ กะเพราเนื้อมันต้องประมาณนี้นะคะ เครื่องจะต้องแน่นๆนิดนึงนะคะ เขาถึงจะแซ่บ เดี๋ยวเราจะผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อลงไปผัด พริกกระเทียมของเราก็หอมได้ที่ละ ทีนี้แม่อ้อยจะนำเนื้อที่เราหมักลงไปเลยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ว่าเราจะปรุงอะไรเพิ่มไหมนุ่มมากเลยค่ะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาโรยด้วยกะเพรากันเลยนะคะ จัดกันมาทั้งสวนเลยค่ะ กะเพราหลังบ้านแม่อ้อยเองค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ นี่แม่อ้อยหมักไว้ประมาณแค่ 40 นาทีเองนะคะ เพราะว่าเช้าๆ ไม่มีเวลาหมักเนื้อนาน นุ่มใช้ได้ค่ะ ยิ่งหมักนานยิ่งนุ่มนะคะ ยั่วๆเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อย เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ